สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่าน พบกับรายการเทคนิคขั้นเทพโดยผมธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ CGS-CIMB ทุกวันพฤหัสนะครับเวลาประมาณ สิบหกจุดสามศูนย์ น.นะครับ สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกจุดสามศูนย์ นาฬิกานะครับทุกวันพฤหัสเนี่ยเราก็จะมาพบกันนะครับในเรื่องของมุมมองทางเทคนิคเอ่อเรื่องของดวงนะครับสำหรับนักลงทุนที่สนใจแล้วก็ในตัวของภาพรวมของตลาดรวมไปถึงกลยุทธ์ในการซื้อขายหุ้นนะครับแต่เนื่องจากผมติดไว้นะครับในมุมมองของดวงนะครับสำหรับเดือนกันยาเนื่องจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมไปโฟกัสที่ภาพของตัว Set Index แล้วก็ตัวของภาพตลาดนะครับก็เลยทำให้ตัวของดวงเนี่ยที่ควรจะอยู่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเลื่อนไปนะครับเนื่องจากผมคิดว่ามุมมองในเรื่องของตัว Set Index เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีความสำคัญนะครับก็นักลงทุนอย่าลืมกลับไปดูในเรื่องของภาพใหญ่ของตัว Set Index นะครับ สำหรับในสัปดาห์นี้ก็กลับมาโฟกัสกันที่ดวงแต่ละราศีนะครับซึ่งในเดือนกันยายนนะครับราศีที่โดดเด่นในเรื่องของการลงทุน มีทั้งหมดสามราศีครับ อันดับที่หนึ่งเนี่ยก็คือราศีพิจิก ราศีพิจิกในทางโหราศาสตร์สากลนะครับก็จะนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลานะครับยี่สิบสาม ตุลาถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ ในตัวของตำแหน่งของตัว ราศีพิจิกนะครับสำหรับเดือนกันยาเนี่ยก็เป็นลักษณะของการ เทิร์นอราวนะครับกลับมาเป็นการลงทุนในระยะยาวนะครับเนื่องจากตำแหน่งของตัวดาวอาทิตย์จรเนี่ยออกจากเรือนที่แปดที่เกี่ยวข้องกับปัญหาในเรื่องของสุขภาพ นะครับแล้วก็กำลังจะโดดเด่นอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัวของราศีพิจิก นะครับ ในตัวของราศีพิจิกอ่ะเมื่อกี้ผมขออภัยนิดนึงนะครับในตัวของราศีพิจิกเนี่ยตำแหน่งของตัวดาวอาทิตย์จรนะครับสำหรับในช่วงเดือนนี้เนี่ย ตำแหน่งของตัวดาวอาทิตย์เข้าสู่เรือนที่สิบเอ็ดครับเป็นช่วงเวลาของการเก็งกำไร เป็นช่วงเวลาที่ ซื้อขายคล่อง นะครับก็อยากให้นักลงทุนหยิบฉวยหรือว่าคว้าโอกาสที่จะเข้ามาในรอบนี้ เป็นจังหวะของการขายทำกำไรก็ดี เป็นจังหวะของการเก็งกำไรในระยะสั้นก็ดีนะครับแล้วก็พยายามเก็บเงินเอาไว้ให้มากเพราะว่าเมื่อเข้าสู่ เดือนตุลานะครับไปแล้วเนี่ย สิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของราศีพิจิกเนี่ยนะครับจะเริ่มหมดอิทธิพลในเรื่องของตำแหน่งนะครับของตัวดาวนี้ลงไปนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นราศีมังกร สำหรับในเดือน กันยาราศีมังกร มีตำแหน่งในตัวของดาวอาทิตย์จรที่โดดเด่นนะครับก็คือตำแหน่งของตัวราศีมังกรเนี่ยก็จะเป็นภาพของการ turnaround กลับมาเป็นภาพในเชิงบวกนะครับหลังจากที่เดือนที่ผ่านมานะครับเรื่องของสุขภาพ ยังไม่ดีเท่าที่ควร มีความเจ็บป่วยหรือว่ามีในเรื่องของเอ่อความรับผิดชอบอาจจะต้องพาญาติพี่น้องคนใกล้ตัวเนี่ยนะครับเข้าไป ในเรื่องของการดูแลแล้วก็รักษา ตั้งแต่นี้ไปสำหรับราศีมังกรตำแหน่งของตัวดาวอาทิตย์จรครับกลับมาแล้วเขาเรียกว่าเป็นการ comeback ครับ การ turnaround ในครั้งนี้ของราศีมังกรเนี่ยจะมีผลหรือว่ามีอิทธิพลเนี่ยอย่างน้อยนะครับสามเดือน ต้องกลับมาครับเราต้องพยายามเรียกว่าลืมในความผิดพลาดที่เกิดเกิดขึ้นในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาเพราะว่าราศีมังกรเนี่ยเดือนสิงหา ที่ผ่านมา เรื่องของ ตำแหน่งดาวเรื่องของการกระทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ยไม่เป็นไปอย่างใจไม่เป็นไปอย่างที่ต้องการ แต่ว่าตั้งแต่นี้ครับราศีมังกรจะกลับมาโดดเด่นต่อเนื่องไปอีก สองถึงสาม เดือน ต้องรีบกลับมาให้ไวครับถ้ายังจมอยู่กับความผิดหวังเนี่ยเสียโอกาสอย่างมากสำหรับราศีมังกรเพราะนั้นฮึดสู้ครับสำหรับราศีมังกร ท่านที่เกิดในราศีมังกรนะครับในทางสากลเราก็จะนับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสอง ธันวา ถึง สิบเก้า มกราคม ท่านที่เกิดในช่วงนี้โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนมกราเนี่ยต้องรีบกอบโกยกับการเข้ามาต้องรีบ ตั้งรับแล้วก็ เชื่อมั่นในสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้น ก็หวังว่าราศีมังกรจะไม่จมกับความผิดหวังความผิดพลาดในอดีตที่เคยเกิดขึ้นนะครับ สู้ครับสำหรับราศีมังกร ถัดมาเป็นราศีพฤษภครับ สามราศีด้านบนเนี่ยพิจิกมังกรแล้วก็พฤษภสำหรับเดือนกันยาเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเพราะฉะนั้น ต้องรีบ ตักตวงต้องรีบ คว้าโอกาสนี้ ในฝั่งของราศีพฤษภตำแหน่งของตัวดาวอาทิตย์จร เข้าสู่เรือนที่ห้า เรือนที่ห้าเนี่ยหมายความถึงในเรื่องของ การแสดงความยินดีการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนที่ดีแต่ว่าจะเป็นการลงทุนที่เหมือนกับว่าลงทุนแล้วลืมลืมมันไปอ่ะพอผ่านไปสัก สามสี่ เดือนหรือ สองสาม เดือนเรามาดูอ้าวเรามีกำไรละ และยิ่งเป็นราศีพฤษภนะครับด้วยธาตุและก็คุณสมบัติของราศีพฤษภเนี่ยเป็นธาตุดินนะครับคุณสมบัติเป็นฟิกอีก รู้ตัวช้าครับ กำไรเยอะแยะแล้วยังไม่ยอมทำอะไรเลยนะครับตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับราศีพฤษภในแง่ของการที่จะทำกำไร การที่จะเอ่อเรียกว่า เหมือนกับเป็นการ ช่วงที่ดีที่สุด ของรอบหนึ่ง หลังจากนี้ก็จะ มีเรื่องขัดหู ขัดหูขัดใจอ่ะขวางหูขวางตาอะไรพวกนี้นะครับเกิดขึ้น เพราะนั้นเดือนกันยายนนี้สำหรับราศีพฤษภเร่งรีบแล้วก็ลงมือทำ ทันที อย่ารอช้าครับ เพราะว่าราศีพฤษภ ถ้าไม่ทำเลย ปล่อยให้ผ่านไปลืมหรือไม่อยากทำแล้ว ถ้าเห็นวันนี้หรือเราอยู่ในราศีพฤษภ ทำไปเถอะครับ เป็นโอกาสที่ดีที่ หา ไม่ได้ง่ายๆโดยเฉพาะในปีนี้นะครับ ตำแหน่งของตัวราศีพฤษภสำหรับในทางโหราศาสตร์สากลเนี่ยเราก็จะเริ่มนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤษภา ยี่สิบ เมษายนครับขออภัยจนถึง ยี่สิบ พฤษภาคม โดยเฉพาะท่านที่เกิดในช่วงต้นเดือนกันยา ครับจะเป็นช่วงเวลาที่ดีแล้วก็ดีมากๆนับตั้งแต่นี้ไปในอีก สองถึงสาม สัปดาห์ ต้องรีบ เก็บกำไรเช่นกัน รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีหลังจากนี้ครับเพราะว่าจะเป็นช่วงเวลาที่อาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งกับ คนใกล้ตัวกับหุ้นส่วนแล้วก็มีเรื่องของสุขภาพตามมาเพราะฉะนั้นราศีพฤษภในเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ รีบซึมซับกับโอกาสดีๆที่เกิดขึ้นโอกาสดีๆที่เข้ามาแล้วเก็บเนื้อเก็บตัวครับหลังจากนี้เพราะว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ราศีพฤษภเนี่ย รู้สึกอึดอัด ไม่มั่นใจไม่ ปลอดภัย เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีแต่หลังจากนี้ไปจะเริ่มเหนื่อยเริ่มอึดอัดเริ่มเบื่อ ครับรีบกอบโกยครับสำหรับราศีพฤษภ ส่วนราศีที่ต้องระมัดระวังสำหรับเดือนกันยายนนะครับอันดับที่หนึ่งเลยก็คือราศีตุลครับ สำหรับราศีตุลเมื่อเดือนสิงหาที่ผ่านมา เป็นช่วงเวลาทองช่วงเวลาที่กอบโกยมาเยอะ และยิ่งตลาดขึ้นอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังครับช่วงต้นเดือนสิงหาเนี่ยว่าเป็นช่วงเวลาของคนที่เกิดในราศีตุล ตอนนี้ผลตอบแทนมาแล้วผลตอบแทนได้แล้วอย่างที่หวัง พยายาม ระมัดระวังในเรื่องของการเข้าซื้อใหม่หรือ การตัดสินใจ กับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ เพราะตอนนี้สำหรับราศีตุลเนี่ย มีแต่ความเชื่อมั่นมีแต่ความมั่นใจ สิ่งที่จะตามมาก็คือเมื่อเรามั่นใจมากๆเนี่ยความผิดพลาดมันจะใหญ่แล้วรุนแรง เพราะฉะนั้นราศีตุลสำหรับในช่วงนี้ควรทำอะไรดี พยายามย้อนกลับไปทบทวนตัวเอง พยายามย้อนกลับไปนึกถึงตัวเองในเดือนสิงหาว่าเราวางแผนอะไรไว้ เราคิดอะไรไว้ แล้วยึดกรอบนั้น ยึดแผนนั้นเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งคิดแผนใหม่ครับ ถ้าคิดแผนใหม่เนี่ย สิ่งที่จะตามมาก็คือเราจะมีแต่ความมั่นใจ เรามีความเชื่อมั่น กลายเป็นว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเนี่ยจะรุนแรง แล้วมันจะอะไรครับ ทำลายสิ่งที่เราเคยสะสมมา เหมือนกับว่าเวลาเราซื้อหุ้นซื้อหุ้นมาเรื่อยๆ พอถึงจุดหนึ่งเราไม่ได้ขาย แล้วเป็นไงครับ มันก็ลงกลับมาที่เดิม ก็ทำให้เสียโอกาสเสียรอบไป เพราะนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่ดีแล้วครับสำหรับในตอนนี้สำหรับราศีตุลทำกำไรซะ ปรับโพสิชันบ้าง ลดความมั่นใจลง แล้วก็ประคองไปกับสถานการณ์ของตลาดที่เกิดขึ้น ในฝั่งของราศีตุลเราก็จะนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กันยาจนถึง ยี่สิบสอง ตุลาสำหรับราศีตุล ก็เป็นช่วงเวลาที่ลดความเชื่อมั่น ไม่ต้องมั่นใจเยอะครับ ไอ้ที่ผ่านมาคิดซะว่าอาจจะฟุกก็ได้ อาจจะโชคดีแล้ว หลังจากนี้ไปมันไม่ได้มีโชคดีบ่อยๆ หรือโชคดีใหญ่ๆต่อเนื่อง เก็บเนื้อเก็บตัวให้ดี วางแผนให้ดี คิดถึงความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น สำหรับราศีตุล ถัดมาเป็นราศีกุมครับ ราศีกุมในเดือน เอ่อ กันยา ราศีกุมสิ่งที่อยากจะระมัดระวัง หรือว่าอยากจะเตือนก็คือตำแหน่งของตัวดาวอาทิตย์จรนะครับ มันผ่านในเรื่องของการเรียกว่าทำข้อตกลงเรื่องของหุ้นส่วนไปแล้ว สิ่งที่จะตามมาก็คือเรื่องของความขัดแย้ง สุขภาพ เราต้องระวังครับ ในฝั่งของราศีกุมเราจะนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มกราคมนะครับ ยี่สิบ มกราคม ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ ราศีกุมสำหรับเดือนกันยายนนี้ ถ้าให้ผมแนะนำ ถ้าให้ผม อ่า เรียกว่าถ้าดูแล้วรู้สึกว่า เอ้ย ความเสี่ยงของฉันคืออะไร ความเสี่ยงของราศีกุมในเดือนกันยาคืออะไร เรื่องสุขภาพครับเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ง่ายที่สุดสำหรับการ แก้เคล็ดครับการปรับในเรื่องของสมดุล ถ้าให้ผมแนะนำก็พาตัวเองไปเลยครับ โรงพยาบาล ไปวัดก็ได้นะครับทำบุญพาญาติพี่น้องไปหรือถ้าเป็นโอกาสดีๆแบบนี้เนี่ยก็ไปเช็คสุขภาพได้เลยครับ จะได้รู้ว่าอ๋อเรามีเรื่องของความเสี่ยงเกี่ยวกับสุขภาพอะไรบ้าง พอผ่านช่วงเวลานี้ไปผ่านเดือนกันยายนไปแล้ว หลังจากนี้เราก็จะเป็นช่วงเวลาทองเป็นช่วงเวลาของการกลับมาดีขึ้น ต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นในเดือนกันยานะครับสำหรับราศีกุม เป็นช่วงเวลาที่ต้องให้ความสำคัญกับสุขภาพโดยเฉพาะตัวเอง แล้วที่ดีขึ้นมาอีกหน่อยก็คือถ้าไม่ใช่ตัวเองลองมองดูคนรอบข้างครับ สุขภาพไม่ดีเหรอพาเขาไปเลย เราพาเขาไปเลยครับอย่างน้อยแก้เคล็ดตัวเราเองได้นะครับก็ฝากไว้สำหรับราศีกุม สุดท้ายก็คือราศีเมษครับในราศีที่ต้องระมัดระวังสำหรับเดือนกันยา ราศีเมษเนี่ยเรานับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาถึง สิบเก้าเมษายน อันนี้อยู่ในราศีเมษ ดาวที่มีผลแล้วก็ทำให้ ราศีเมษต้องระมัดระวังก็คือ ดาวอาทิตย์จรเช่นเดียวกัน แต่ ผ่านในเรื่องของช่วงเวลาที่ดีผ่านในช่วงเวลาที่เรียกว่าร้อนแรงมาแล้ว สิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับราศีเมษในเดือนกันยาก็คือ ความขัดแย้ง การปะทะ การทำข้อตกลงที่ไม่เป็นอย่างที่หวัง ถ้าใครมีโอกาสหรือจะทำข้อตกลงสำหรับ ราศีเมษในเดือนกันยา แนะนำให้ศึกษารายละเอียดให้ดีทำข้อตกลงให้ดีหรือ จ้างทนายเลยครับ เพราะเราไม่รู้หรอกว่าการทำข้อตกลงแล้วก็การทำสัญญาในครั้งนี้เนี่ยได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์ ง่ายที่สุดเลยก็ดูว่า ถ้าเราทำไปแล้วความเสียหายสูงสุด อยู่ที่ตรงไหนสิ่งที่จะตามมาถ้าหากมีความขัดแย้งกับคู่สัญญาเนี่ยอยู่ในระดับที่เท่าไหร่เรารับได้หรือเปล่า ถ้าไม่แน่ใจหรือ ไม่เข้าใจ หลีกเลี่ยงในเรื่องของการทำสัญญาครับ ยอมที่จะ ขัดแย้งกับเพื่อนกับคนรู้จักกับหุ้นส่วนดีกว่าที่เราต้องไปนั่งทะเลาะเพราะว่าผลประโยชน์ไม่ลงตัว เพราะนั้นราศีเมษนะครับสำหรับเดือนกันยาเนี่ย สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของการ ทำข้อตกลงแล้วก็ความขัดแย้งเนี่ย อาจจะนำไปสู่ปัญหาที่จะตามมาในอนาคต ดูให้ละเอียด หาคนให้คำปรึกษา จะ ปลอดภัยสำหรับในช่วงเวลานี้ ในฝั่งของราศีที่เป็นช่วงเวลาสบายแล้วก็จะเป็นช่วงเวลาของการรับทรัพย์สำหรับเดือนกันยาก็จะประกอบไปด้วยราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนู สำหรับราศีสิงห์ ตำแหน่งของตัวดาวอาทิตย์จรเนี่ยอยู่ในเรือนที่สองครับก็จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของสมบัติเรื่องของเงินทอง ราศีสิงห์ในทางโหราศาสตร์สากลเราก็จะนับนะครับตั้งแต่วันที่นะครับสำหรับสิงห์เนี่ยเราก็จะนับตั้งแต่วันที่ เอ่อ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ถึงยี่สิบสองสิงหา ยี่สิบสามกรกฎาคมถึงยี่สิบสองสิงหาในฝั่งของราศีสิงห์ ช่วงเวลาของเดือนกันยาเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับการดูแลสมบัติ ถ้านักลงทุนมีอายุเยอะหน่อยอ่ะก็เรื่องของพินัยกรรมเอามาทบทวนดูนิดนึงว่าเอ้ยตอนนี้เนี่ยลูกหลานของเราคนไหนมันทำดีกับเราบ้างคนไหนมันทำไม่ดีกับเรา ลองพิจารณาดูว่าเอ๊ะเหมาะไหมสำหรับสมบัติหรือพฤติกรรมที่เราจะพิจารณาให้นะครับสำหรับผู้สูงวัยแต่ถ้าเป็น นักลงทุนที่อายุไม่เยอะนะครับสำหรับในช่วงเดือนกันยายนนี้สำหรับราศีสิงห์เนี่ย ก็เป็นช่วงเวลาที่เงินทองเนี่ยคล่องมือ หาเงินมาแล้วได้เงินมาแล้ว พยายามระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายครับเพราะว่าบางครั้ง เราได้เงินมาสภาพคล่องเราดี ถ้าหากเป็นการกู้ จุดที่เราจะเจอหลังจากนี้ก็คือเราก็ต้องชำระหนี้ถ้าเราใช้ประโยชน์ของเงินที่ได้มาไม่ดี ปัญหาที่จะตามมาโอ้โหระยะยาวเดือดร้อนแน่ๆเพราะนั้นราศีสิงห์นะครับรับทรัพย์จริงได้โอกาสมาจริงแต่ว่าต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเพราะถ้าได้เงินมาแล้วใช้จ่ายไม่ดีไม่ระมัดระวัง เงินก็จะ เป็นอาจจะเป็นหนี้แล้วก็ต้องอะไรครับชำระหนี้ในระยะยาวเพราะนั้นราศีสิงห์ครับเงินมาจริงครับแต่ว่าใช้อย่างมีสตินะครับสำหรับช่วงนี้ ถัดมาครับเป็นราศีธนู ในเดือนกันยาก็เป็นราศีที่รับทรัพย์เช่นกัน แต่ในฝั่งของราศีธนู ในทางโหราศาสตร์สากลเราก็จะนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกาถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวา ราศีธนูสำหรับในเดือนกันยาที่เป็นราศีรับทรัพย์เนี่ย จุดใหญ่ๆแล้วก็เป็น จุดที่ต้องโฟกัสก็คือเรื่องของการทำงานครับ จะมีโปรเจกต์จะมีงานจะมีจ็อบเข้ามาเต็มไปหมดเลยให้เราเลือกให้เราพิจารณาในเรื่องของการลงมือทำหรือเคยทำไปแล้วเมื่อเดือนที่ผ่านมาก็จะเป็นช่วงเวลาของการไล่เก็บเงินไล่ทวงหนี้แล้วครับ ราศีธนูรีบไปเลยครับช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีของการรับเงินจาก สิ่งที่เราลงแรงไปสิ่งที่เรา ลงทุนไป บางท่านก็บอกว่าขายทำกำไรเลยดีไหมดีครับเพราะว่าได้กำไรมาแล้วก็เดี๋ยวรอรอบใหม่ในเดือน ตุลาก็จะเป็นช่วงทองของราศีธนูอีกรอบหนึ่งแล้วยิ่งเป็นราศีธนูเนี่ยผมไม่กลัวเลยครับเพราะว่าคุณพี่ส่วนใหญ่เน้นการเทรดหุ้นเก็งกำไรแล้วก็เล่นรอบในระยะสั้นอยู่ละเพราะฉะนั้นราศีรับทรัพย์สำหรับเดือนกันยาราศีธนู ได้มาจากงานครับได้มาจากสิ่งที่ลงมือทำเพราะฉะนั้น action ทันที ดีที่สุดสำหรับราศีธนู ราศีที่สะดวกสบายในเดือนกันยาก็ จะประกอบไปด้วยสองราศีครับก็คือราศีกรกฎแล้วก็เมถุนสำหรับราศีสะดวกสบายที่ผมเรียกว่าโน้ตเอาไว้สำหรับสองราศีนี้เนี่ยก็คือจะเป็นราศีที่มีตำแหน่งของตัวดาวอาทิตย์จรนะครับอยู่ในเรือนที่สามต่อเนื่องไปเรือนที่สี่ซึ่งก็จะเป็นราศีที่อยู่ เกาะกันอยู่ติดกันก็คือราศีกรกฎกับเมถุน สำหรับราศีกรกฎ เราก็จะนับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ด มิถุนาถึงยี่สิบสองกรกฎาคม แล้วก็ในฝั่งของราศีเมถุนเนี่ยเราก็จะนับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาถึง ยี่สิบ มิถุนา สองราศีนี้มีตำแหน่งของตัวดาวอาทิตย์จร ในเดือนกันยาเนี่ยอยู่ในเรือนที่สามและก็เรือนที่สี่ ก็จะมีในเรื่องของ การได้รับข้อตกลงได้รับข้อเสนอ ใหม่ๆได้รับข้อเสนอที่เอามาพิจารณาแล้วทำดีหรือไม่ทำดี ถ้าเป็นในฝั่งของราศีกรกฎ ก็จะ ถ้าเป็นในฝั่งของราศีเมถุน ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ ให้ความสำคัญกับครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อโอกาสที่ดีใน ระยะถัดไปลองไปเยี่ยมญาติดูครับสำหรับราศีเมถุนในเดือนกันยา พอผ่านเดือนนี้ไปแล้วปุ๊บเดือนหน้าเนี่ยเดี๋ยวญาติเรียกกลับไปให้เงินเลยครับ ลองดูครับสำหรับราศีเมถุน ในฝั่งของราศีกรกฎความสำคัญสำหรับเดือนกันยาก็คืออาจจะได้รับข้อเสนอหรือถ้าจะให้ดีเราลองยื่นข้อเสนอนี้เนี่ยให้กับหัวหน้าให้กับ ที่ทำงานหรือบริษัทใหม่ดูครับ อาจจะบอกว่าเอ้ยให้เตรียมย้ายงานเหรอ เปล่าครับ ถ้ามีโอกาสที่ดีเราลองยื่นไปดูครับ มันจะเป็นช่วงเวลาที่เราเนี่ยจะถูกได้รับพิจารณาเป็นอันดับต้นๆ ถ้าไม่ได้ช่วงนี้ก็ไม่เป็นไรนี่ครับ แต่อย่างน้อยโอกาสมันมาละ จังหวะมันมาละ มันน่าลองนะครับ แล้วมันไม่เสียหายอะไรนี่ครับ ถ้าเราไม่ได้ แต่มันมาแล้วครับสำหรับราศีกรกฎ เพราะฉะนั้นลองดูครับสำหรับเรื่องของการยื่นข้อเสนอการทำข้อตกลง ดีลกับหุ้นส่วนมีโอกาสเกิดได้ง่าย สำหรับราศีที่ต้องตั้งสติต้องเรียกตัวเองกลับมาให้ได้ในช่วงนี้ โดยเฉพาะในเดือนกันยา มีสองราศีครับ ก็คือราศีกัน แล้วก็ราศีมีน สำหรับราศีกันในเดือนกันยานะครับ ในเดือนกันยาเนี่ย ก็จะประกอบไปด้วยท่านที่เกิดนะครับ ในวันที่ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาถึง ยี่สิบสอง กันยา ราศีกันในเดือนเอ่อกันยา ตำแหน่งของตัวดาวอาทิตย์จรอยู่ในเรือนที่หนึ่ง ที่ผมบอกว่าให้ฟื้นจากความผิดหวังหรือว่าต้องตั้งสติให้ดีเนี่ย เนื่องจากเดือนที่ผ่านมาราศีกันเนี่ย ผลตอบแทนไม่ดี มุมมองตลาดอาจจะไม่ใช่อย่างที่คิดไว้ ทำให้เกิดความเสียหาย เกิดความผิดพลาด ในเดือนกันยายนนี้สำหรับคนที่เกิดในราศีกัน ต้องพยายามลืมความผิดพลาดที่เกิดขึ้นแล้วตั้งสติให้ดีครับ อยู่กับตัวเองครับ มองหาข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น ทำอะไรพลาดไป วางแผนอะไรผิดไป แล้วเอามาพัฒนา เอามาเรียนรู้ หรือหาจุดอ่อนเสร็จ เราก็ไปดูว่าจะทำอะไรเพื่อปิดจุดอ่อนในเรื่องนี้ จะแก้ไขข้อบกพร่องในเรื่องนี้ได้อย่างไร ตลอดทั้งเดือนกันยาเลยครับ งดซ่าชั่วคราว งด เขาเรียก เขาเรียกเหมือนกับว่า อยู่กับตัวเอง ไม่ต้องออกไปคุยกับใครครับ มองหาจุดอ่อน มองหาสิ่งที่เราต้องพัฒนาครับ หลังจากนี้ไปจะเป็นช่วงเวลาที่เรารู้ตัวเองละ แล้วก็เรียนรู้ไปว่าจะทำอะไรต่อเพื่อการพัฒนาหลังจากนี้ ถ้าง่ายๆก็ลองตั้งหลักจากวันเกิดของเราดูครับ เราเกิดวันที่ เจ็ด กันยา ตั้งแต่นี้ไป บอกกับตัวเองครับ ชีวิตเราจะดีขึ้น ดวงเรากำลังจะมา แล้วก็มองหาความผิดพลาด ที่เคยเกิดสำหรับคนที่ผิดหวังนะครับ ในรอบเดือนสิงหาที่มันไม่ดีเนี่ย ตั้งแต่นี้ก็จะเริ่มเรียกว่าฟื้นขึ้นเรื่อยๆ เพราะนั้นเนี่ยต้องรีบตั้งสติแล้วก็อยู่กับตัวเองครับสำหรับราศีกัน ราศีสุดท้ายก็คือราศีมีน ราศีมีนเนี่ยผมเป็นห่วงนิดหนึ่ง ก็คือ ท่านที่เกิดนะครับระหว่างวันที่ สิบเก้า กุมภาถึงวันที่ ยี่สิบ เม มีนาคมครับ สิบเก้า กุมภาถึง ยี่สิบ มีนา ราศีมีนเนี่ย สิ่งที่ผมเป็นห่วงก็คือ เดือนที่ผ่านมา ความผิดพลาดความขัดแย้งแล้วก็ความไม่เข้าใจที่เกิดขึ้นเนี่ย มันส่งผลทำให้เราผิดหวังกับคนรอบข้างผิดหวังกับคนที่เรามีปัญหาด้วยเพราะว่าเราเต็มที่เราให้ความเชื่อมั่นให้ความจริงใจไปแต่ปรากฏว่าสิ่งที่ได้กลับมามันไม่ใช่สิ่งที่เราคาดหวังกลายเป็นว่าเรามีความเจ็บช้ำความเดือดเนื้อร้อนใจ การฟื้นจากความผิดหวังของราศีมีนในเดือนกันยาเนี่ย เราฟื้นจริงครับเราดีขึ้นจริงครับแต่มันจะเป็นการฟื้นแค่ระยะสั้นแล้วก็ยังต้องระมัดระวังในเรื่องของความผิดพลาดที่มันจะตามมา ถ้าเป็นเรื่องของความขัดแย้งที่เคยเกิดขึ้นเมื่อเดือนที่แล้วแนะนำว่า ให้ปรับความเข้าใจแล้วก็ให้หาข้อตกลงกับ คู่ขัดแย้ง ที่เคยเกิดขึ้น เพราะถ้าเราไม่ หาข้อสรุปไม่หาข้อยุติ สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ก็คืออาจจะมีเรื่องของการฟ้องร้องเรื่องของความไม่พอใจ ถ้าเป็นสมัยนี้ก็คือ เหมือนกับ เคลียร์กันไม่ลงตัวแล้วก็จะตามมาด้วยการเกิดความรุนแรงเพราะฉะนั้นถ้าหลีกเลี่ยงได้ปรับความเข้าใจกันได้หรือยอมสละบางส่วน เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในระยะยาวหรือเกิดปัญหาที่ลุกลามขึ้นไปอีก ราศีมีนก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราต้องคิดละว่าถ้าเกิด ความผิดพลาดในช่วงที่ผ่านมาเราผิดจริงยอมรับแล้วก็ คุยกับ เพื่อนร่วมงานคุยกับหุ้นส่วนคุยกับคนที่ทำข้อตกลงตรงนั้น หลังจากนี้ก็จะ ลดความขัดแย้ง ลงไปได้แล้วก็อย่าไปคิดมากนะครับเพราะว่าถ้าเราไปห่วงเราไปเสียดายเนี่ย มันก็จะมีผลต่อไปอีกในเดือนหน้า เพราะฉะนั้นราศีมีนสำหรับในเรื่องของการฟื้นจากความผิดหวังการฟื้นจากความ ชอกช้ำนะครับ ถ้าหากบางท่านที่เจอนะครับ ก็ให้ใช้ช่วงเวลานี้เนี่ยในเรื่องของการเคลียร์ใจกันซะ ทำข้อตกลงกันให้ดี หรือยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ดีกว่าให้ความผิดพลาดนั้นมัน สร้างปัญหา ทำให้เกิดปัญหาในระยะยาวที่ใหญ่ขึ้น ผมก็ฝากเอาไว้ในเรื่องของดวงนะครับ ในเดือนกันยา บางท่านอาจจะ ไม่ตรงอย่างที่ผมแนะนำไว้ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงเวลาที่ดีก็ขอให้คุณพี่เนี่ยเก็บเกี่ยวนะครับ ในช่วงเวลานั้นเอาไว้ แต่หากไม่ดีหรือ ช่วงที่ผ่านมาไม่ดี แต่ผมบอกว่าเฮ้ยกำลังจะมาแล้ว ขอให้ลองคุณพี่ลองเชื่อมั่นดู เพราะมันไม่รู้หรอกว่าจุดที่ดีที่สุด หรือจุดที่แย่ที่สุดของแต่ละคนเนี่ย limit อยู่ที่เท่าไหร่ limit อยู่ตรงไหน แต่อย่างน้อยช่วงเวลาที่ดีเนี่ยเราควรจะ รู้สึกดีไปกับมัน ช่วงเวลาที่ไม่ดีเราก็ระมัดระวังในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในสิ่งที่จะตามมา อย่างน้อยช่วยในเรื่องของ การประเมินความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น แล้วมันเป็นความเสี่ยงจากตัวเราเองครับ ไม่ได้มาจากคนรอบข้างเลย ฝากไว้สำหรับวันนี้ครับ พบกับรายการเทคนิคขั้นเทพได้ทุกวันพฤหัสนะครับ เวลาประมาณ สี่โมงนะครับ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ